วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเมืองที่ได้ชื่อว่า เป็นหนึ่งในเมืองที่แปลกที่สุดที่เคยพบมา เมืองที่เป็นต้นกำเนิดของหม้อไฟหมาล่าที่เผ็ดร้อน เมืองที่มีสะพานข้ามแม่น้ำไม่น้อยกว่า 20,000 แห่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขาที่สลับซับซ้อนจนสร้างความสับสนให้กับนักท่องเที่ยว เมืองที่มีธรรมชาติที่แปลกมหัศจรรย์จนถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และแน่นอนครับ เมืองที่ว่านี้คือฉงชิ่ง ประเทศจีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็มาประเทศจีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเมืองจากเฉินตูคราวที่แล้วเราไปเฉินตูเนาะวันนี้เรามาที่ฉงชิ่งกันค่ะ
วันนี้ฉงชิ่งวันแรกนะครับ ลงมาจากวันนี้เรามาจากสายการบินแอร์เอเชียนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกัน แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวเมืองโบราณกันก่อนนะ แล้ววันนี้เราเที่ยวในเมืองกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปออกไปไกลๆกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามเราไปได้เลย
ได้ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นอีกครั้งครับที่ผมและน้องมี่มาเที่ยวประเทศจีนด้วยตัวเอง ครั้งนี้เราอยู่กันที่ท่าอากาศยานฉงชิ่งเจียงเป่ยนะครับ สนามบินฉงชิ่งเจียงเป่ยเนี่ยเป็นสนามบินที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ 2522 นะครับ สนามบินแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างจากเมืองฉงชิ่งประมาณ 21 กิโลเมตรครับสายการบินหลักที่ให้บริการในสนามบินนี้ก็ได้แก่สายการบินฉงชิ่งแอร์ไลน์เสฉวนแอร์ไลน์และแอร์ไชน่าครับ ตอนที่เรามาถึงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เครื่องบินลำอื่นๆเนี่ยลงกันไปหมดแล้ว การเดินทางในสนามบินของเราก็เลยดูว่าจะโล่งๆหน่อยนะ เห็นเงียบๆแบบเนี้ยพอเดินออกมาด้านหน้าเนี่ย mood ก็เปลี่ยนไปเลยนะ พอเดินออกจากประตูชั้นในมาเนี่ยด้านหน้าของสนามบินฉงชิ่งเจียงเป่ยเนี่ยคนก็เริ่มเยอะขึ้นแบบทันตาเห็นเลยครับขอบอกว่าที่สนามบินเนี้ยไม่ธรรมดานะที่เรารู้มาเนี่ยมีจุดเช็คอินของเหล่าพศจีนกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันตามกันมาเลยและถ้าหากถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงมุมมหาชนแล้วนะครับวิธีมาก็คือออกจาก Immigration มาออกข้างล่างปุ๊บก็คือขึ้นลิฟต์มาชั้น 2F นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยออกจากลิฟต์เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกประตูมาก็จะเจอมุมนี้เลย
ใช่ค่ะเป็นมุมที่ IG ชอบมาถ่ายกันอะนะคะ ก็จะมีแท็กซี่สีเหลือง วันนี้เราสองคนก็เหลืองด้วย <chuckles>
<laughs> นี่เดี๋ยวให้ดู
อืม
เหลืองเต็มเลยเห็นไหม
<chuckles>
โอ้ย
เรา
ใครๆก็ถ่ายมุมนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย พอเช็คอินกับมุมมหาชนเสร็จ จากนี้ผมและน้องมี่จะเดินทางเข้าเมืองด้วยรถไฟฟ้าจากสนามบินเข้าไปที่โรงแรมกันนะครับ การเดินทางเข้าเมืองก็ไม่ยากเลยครับ เริ่มจากลงลิฟต์ไปขึ้นรถไฟฟ้าที่เทอร์มินอล 3 ขึ้นสายสีม่วงหรือลาย 10 นะครับ และไปต่อสายสีเขียวหรือลาย 2 ที่จะไปสถานีลินเจียงเหมินเพื่อไปที่โรงแรมบินดันลางยี่ครับ ครั้งนี้เราจ่ายด้วยแอป K Plus นะครับผมและน้องมี่ใช้เวลาเดินทางครั้งนี้ประมาณ 40 นาที เวลาต่อรถไฟเนี่ยก็ให้ดูแถบสีที่พื้น แล้วก็เดินตามแถบสีของรถไฟที่เราไปต่อขบวนกัน รับรองไม่หลงแน่นอนครับ สำหรับการเดินทางและท่องเที่ยวที่ประเทศจีนเนี่ย สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนการเดินทางมาที่ประเทศจีนก็คือการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันสำหรับการจ่ายเงิน และก็เรียกรถก็คือ Alipay WeChat แล้วก็ True Money หรือ K Plus ที่เหลือก็จะเป็นแอปอื่นๆ เช่น เดียงปิง Apple Map Baidu Metroman และก็ Trip.com นะครับ แอปเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถท่องเที่ยวในประเทศจีนได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นและไม่เป็นกังวลด้วยนะครับ ถึงแล้วครับ พอออกจากรถไฟที่สถานีลินเจียงเหมินให้เดินออกมาที่ Exit A2 แล้วเดินตรงมาก็จะเห็นหน้าโรงแรมนะครับโรงแรมบินดันลังยี่เนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 6 กดลิฟต์ขึ้นมาแล้วก็จะพบกับเจ้าหน้าที่ reception คอยต้อนรับเราเลยครับ
อันนี้กำลังจะเดินเข้าไปในห้องของเรานะคะ ห้องเราคือเบอร์ 6106 ค่ะ เป็นห้องตรงกลาง แต่เป็นหัวมุมของแถวนะคะ มีหลายห้องด้วยกันอยู่
ตอนนี้น้องมี่พาชมห้องนะครับ ห้องในคืนแรกของเราที่โรงแรมบินดันแลงยี่ ที่เจียฟังเป่ย
เข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ก็เหมือนเดิมเขาจะแบ่งสัดส่วนของห้องน้ำนะคะ เป็นแบบมีที่อาบน้ำแล้วก็ห้องที่เอาไว้สำหรับเขาเรียกอะไรอะ
ห้องส้วม
ที่แบบเป็นห้องถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถ่ายหนัก
แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมที่ให้เราแปรงฟัน ตรงนี้ก็ไม่มีประตูเนาะ ไม่มีประตู แล้วก็ตรงนี้มองเข้ามา <laughs> ก็เห็นห้องน้ำเหมือนกันนะคะ
ก็โล่งๆนะ
แล้วก็ ค่ะ ตรงนี้ก็มีที่แขวนเสื้อผ้าอีกอันนึง เตียงเขาก็เป็นเตียงที่กว้างเนาะ เป็นเตียงเดี่ยวที่ เหมือนน่าจะ4 ฟุตอ่ะนี่ว่าเป็นเตียงเดี่ยวที่ใหญ่ใหญ่กว่าปกติ
ใหญ่กว่า3 ใหญ่กว่าปกติ
แล้วก็ ตรงเนี้ยค่ะมองเห็นกระจกด้านเนี้ยมองเห็นการจัดสวนของห้องตรงกลาง
แต่มันไม่จริงๆไม่มีหน้าต่างนะไม่มีหน้าต่างก็ทำหน้าต่างหลอกไว้อะ
มี หน้าต่าง
ทำหลอกไว้ว่า
หน้าต่าง
มันไม่เห็นข้างนอกเนี่ยมันจริงๆก็คือในตึก เนี่ยคือมองวิวในตึกเขาทำหลอกไว้ว่าไม่ได้เห็นนอกตึก
ใช่ ใช่ แต่อันนี้เป็นสวนน่าสวนก็สวนปลอม
ที่เขาจัดสวนเอาไว้ ให้เราเห็นว่า
เป็นสวนไม้ประดิษฐ์อะค่ะ ไม้ประดิษฐ์เนาะ
นะเวลานอนก็ปิดม่านดีๆนะเพื่อนบ้านก็เห็นแล้วหมดนะ
<laughs> นี่เราก็เห็นเพื่อนบ้านด้วยนะ
เห็นไหม
เห็นไหมเราเห็นห้องเพื่อนบ้านไหม
นะ
แต่มีอันเนี้ยมี
มันมีไอตัวหน้าต่างไว้ระบายอากาศ
เหมือนเมืองจริงเขาจะชอบมีอย่างนี้นะแล้วก็การน้ำร้อนน่าก็น่าจะเย็นเอ้ยร้อนเร็วเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็น้ำ2 ขวดปกติเนาะเหมือนคนจีนสูบบุหรี่เยอะเนาะก็จะมีไม้ขีดด้วย แล้วก็ อ๋อมีชาให้อะ ขอโทษค่ะ มีชา อะไรอย่างวะลิปตัน ลิปตัน Moment to Awaken กับ Balance
เนาะ
Balance น่าจะ Balance เป็น green tea อะไร Awaken เป็น Black Tea ค่ะ ดูน่าอร่อย
วันนี้เราเข้ามาจริงๆก็ให้เราเช็คอินบ่าย 2ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาก่อนแล้วห้องเขาก็เสร็จพอดี
เรามาถึงประมาณเที่ยง กว่าๆจะเป็นไรก็ให้เราเช็คอินได้เลยนะ
ค่ะเขาก็เลยให้เราเช็คอิน อ๋อเดี๋ยวดูในตู้นี้มีอะไรเนาะ อ๋อไม่มีของก็เราก็สามารถเอาของเราเข้ามาวางได้ วันนี้เราพักที่นี่ยาวเนาะพักที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนโรงแรมค่ะพัก สองพัก3 คืนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปหา ข้าวกินก่อนเที่ยงหิวละแล้วเดี๋ยวเราก็
ใช่
จะไปเที่ยวกันต่อ
ค่ะ
นะครับดูวันนี้เราจะไปไหนเดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวตามกันมาเลยนะคะ
อ้าวนี่คืออาหารมื้อที่หนึ่งที่ฉงชิ่งนะครับ
น้องวัวเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ดีกว่าเขากินบะหมี่
อันนี้เป็นเกี๊ยวนะแล้วก็ตามด้วยบะหมี่
แค่ นะกินบะหมี่
ชามใหญ่มากนะทุกคนสั่งอะไรระวังดีๆ เดี๋ยวลองเสิร์ฟรสชาติที่รสชาติแรกเป็นไง รสชาติแรกเป็นยังไงลองดู แต่เกี๊ยวตะกี้ลองกินแล้วว่าเกี๊ยวก็เหมือนคือเกี๊ยวกุ้งกับหมูสับรสชาติมีน้ำเป็นน้ำแกงจืดสาหร่ายก็อร่อยดีนะ
คำใหญ่ๆอ่ะ
แต่ว่าอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง อร่อยใช่ไหม
เป็นอร่อย
ใช้ได้อยู่นะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราทานเมื่อสักครู่ก็อยู่ติดกับโรงแรมเราเลยนะครับเป็นร้านที่2ทางขวามือครับต่อไปเราก็จะไปเดินเล่นกันที่หมู่บ้านโบราณสือชิโข่วกันครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟสาย 2 A2 ไป
ลายสองนะลายสอง
ลาย 2ค่ะ
จะไปหมู่บ้านโบราณสือชิโข่วนะขึ้นจากริมเจียงเหมือนนะครับ เดี๋ยวเราต้องต่อสองสายคือสายสีเขียวแล้วก็ไปต่อสายสีแดงนะแต่ใช้เวลานานพอสมควรเดี๋ยวไปเจอกันที่ ซือชิโข่วเลย
หมู่บ้านเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เรานั่งรถไฟมาเกือบ1ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับสถานี Ciqikou ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่
เดินเข้า
หมู่บ้านโบราณสือชิโข่ว ไม่รู้ครับ เขาดองมาหรือเปล่า
เหมือนในหนังจีนโบราณเลยอ่ะ
ยังดีที่แบบว่าลงรถไฟฟ้าถึงเลย และก็เป็นปกติของทุกสถานที่ท่องเที่ยวครับ ที่ Ciqikou นี้ก็เหมือนกันมีร้านขายของอยู่มากมายด้านหน้าครับอ้าวและแล้วน้องมี่ก็เจอกับร้านมี่สเวียแล้วครับขอเข้าไปสั่งน้ำกันก่อนนะ หมู่บ้าน Ciqikou เป็นหมู่บ้านโบราณเดิมทีเป็นหมู่บ้านการค้าที่มีชื่อเสียงในด้านเครื่องปั้นดินเผาจึงเป็นที่มาของชื่อ Ciqikou ซึ่งแปลว่าปากทางของเครื่องปั้นดินเผา เห็นได้จากทางเข้าหน้าหมู่บ้านจะมีการน้ำชาดินเผาที่ประดับด้วยดอกไม้ให้ถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินกันด้วยนะครับ ที่หมู่บ้าน Ciqikou เต็มไปด้วยบรรยากาศของเศรษฐกิจอันรุ่งเรืองด้วยการค้าขายในสมัยโบราณดูได้จากอาคารที่ยังคงรักษาไว้ในรูปแบบเดิมทั้งสองฝั่งมีทางเดินที่ปูด้วยหินที่ไม่กว้างนัก ร้านส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารของฝากและร้านเสื้อผ้าชุดจีนสำหรับใส่ถ่ายรูปในราคาที่ไม่แพงมากสามารถจับต้องได้นะครับ พอเดินเข้ามาถึงด้านใน ผมก็เห็นร้านส้มเชื่อม ผมเห็นว่ามันแปลกดีครับ เลยขอซื้อมาชิมดู ที่ร้านเนี้ยจำหน่ายสินค้าหลายอย่างนะครับ เช่น ส้มเชื่อมทั้งลูกไม่แกะเปลือก แล้วก็แอปริคอตอบแห้ง ลูกไหนเชื่อม สตรอเบอรี่อบก็มีนะครับ และที่สุดไปกว่านั้น เป็นร้านเดียวที่ขายของแบบนี้ใน Ciqikou นะครับ แถมอร่อยด้วยสิ ถ้าใครมาที่นี่ ผมอยากให้ลองซื้อไปชิมดูนะครับ ผมและน้องมี่ก็เดินเล่นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ เราจะไปดูรถไฟทะลุตึกกัน จากที่สถานี Ciqikou แล้วก็กดแอปเมโทรแมนกำหนดการเดินทางของเราไปที่สถานี Liziba เลยนะครับ
แล้วมาแล้ว
อันนี้รถไฟเราอยู่ที่สถานี Liziba นะครับ นี่รถไฟกำลังเข้าแล้ว เห็นไหม เห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เป็นรถไฟสายสีเขียว วิ่งเข้ามาที่สถานี Liziba
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Liziba นะ
ค่ะใช่
ตะกี้รถไฟเพิ่งเข้ามาในตึก
ใช
เงียบ่มากเลย
ค่ะ
มันไม่ดังเหมือนที่เขาวิ่งอยู่ข้างนอกนะ
ใช
รู้สึกว่าเขาจะแบบมาพอใกล้ๆจะถึงเนี่ยก็จะปิดระบบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทำให้มันเงียบ
่ เหมือน ใช่แล้วอาจจะแบบมีเหมือนมียางหรือมีอะไรที่ทำให้มัน
นะ ใช่ใช่ ในตึกนี่ไม่สั่นเลยนะปกติแล้วถ้ารถไฟมาในตึกมันต้องสั่นใช่ไหมอันนี้นี่ไม่สั่นเลย
ใช่ เงียบแล้วก็นิ่งมากค่ะ
เออ เนี่ยทำให้คนเขาอยู่อาศัยบนตึกนี้ได้นะตอนนี้อยู่ที่ชั้นบนเลยก็ยังไม่มีอะไรเลยนะรถไฟมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตึกเลย
ใช่ ใช
เนาะเดี๋ยว่เราให้ดูอีกทีตอนรถไฟไป เดี๋ยวไฟกำลังจะออกจากตึก
ใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เสียงเงียบมาก
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
เงียบเงียบจริงๆ
ไปเราหาทางลงกันดีกว่าไปถ่ายข้างล่าง
เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเดี๋ยวมิมี่จะไปกินรถไฟละ
ค่ะ <laughs> ต้องเอียงไปหาน้องเปล่า
อ้าปากสิ นะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหลีซือบ้า
ลิซูบ้าค่ะ
เป็นรถไฟสายสีเขียว
ใช่ค่ะเป็นสายที่สองหมายเลข2
นะ ตอนนี้ เป็นรถสถานีนี้รถไฟเรียกรถไฟทะลุตึกที่มีชื่อเสียงของฉงชิ่งนะครับเนี่ยกำลังมาแล้วเห็นไหม
อามาแล้วรถไฟรถไฟ
จริงๆคันที่แล้วมีกินไปเรียบร้อยแล้วนะ1 คัน
<chuckles> อันนี้คันใหม่มาแล้ว <chuckles>
นะ ก็เลยจะลองดูว่าเป็นยังไง
รถไฟเข้าตึกไปอยู่ชั้น6อะค่ะอันนี้เราก็ต้องหาทางลงมา
แต่ว่าแต่ละชั้นนี่ก็มีขายของนะโอ้โห ที่จีนเขาขายของสะบัดเลย
ใช่
ทุกชั้น
ทุกที่ทุกที่
มีของขายดักไว้หมดเลยนะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเดินผ่านที่ชั้นที่ขายของก็ลงบันไดมาเสร็จปุ๊บออกซ้ายตลอดเลยนะแต่ถ้าไม่งั้นนะถ้าเลี้ยวขวาคือผ่านทุกชั้นทุกชั้นขายของ
ใช
กว่าจะลง่ถึงข้างล่างพอดี หมดพอดีเงิน
<laughs>
นะ
ก็มีตุ๊กตาน่ารักๆเนาะมี
มี magnet ด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวว่าจะไปดู magnet หน่อยเพราะเราชอบ magnet กันนะคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราดูสักอันหนึ่งเอาเป็นที่ระลึกนะ
อืม ที่ระทึก
เนี่ยรถไฟเข้าตึกเนี่ยเงียบมากตึกนี้แทบไม่สั่นเลยนะไม่ได้ยินเลย
อืม
ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมตึกคนก็อยู่เยอะนะเนี่ยโอ้โห คิดดูเนี่ยเรา รถไฟทะลุชั้น6อ่ะ นะ เดี๋ยวเราไปดู magnet กันต่อแต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูวิวของแม่น้ำเยงซีเกียงก่อนเนี่ยตอนนี้แม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ย
แยงซีเกียง
ดูเหมือนแห้งๆเนาะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อืม เดี๋ยวต้องพลิกกลับ
เนี่ยอันนี้วิวแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ
อืม
ณวันนี้นะ
ตอนนี้เดือน
เดือ นอะไร
พฤษภาคม
พฤษภาเนาะเนี่ยดูดิแห้งจนเห็นพื้นเลยอ่ะ
แต่ก็มีเรือลอยอยู่ตรงกลางๆแม่น้ำได้เนาะ
เนี่ยไม่รู้ทำไมมันถึงได้แห้งขนาดนี้นะแม่น้ำสายที่ โด่งดังผ่ากลางเมืองฉงชิ่ง นะ
ตอนเราเรียนตั้งแต่เด็กๆเนาะก็ได้ยินชื่อแม่น้ำสายนี้มานานแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปดูของกัน
ค่ะ
และจากสถานี Liziba เราก็จะเดินทางกลับไปที่โรงแรมเพื่อไปเก็บของแล้วก็ออกมาเดินเล่นกันต่อนะครับ นี่อันนี้บริเวณที่พักของเรา
ค่ะแล้วก็เดี๋ยว ช่วงเย็นนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตึกตะเกียบกันค่ะ
ทางไปตึกตะเกียบ เดี๋ยววนให้ดู
ค่ะ
แค่ทางขึ้นนะ โอ้โห
จ้า <laughs>
แค่ทางขึ้นนะ เห็นไกลๆแดงๆนั่นไหม นั่นนะตึกตะเกียบ
เราเป็นโรคกลัวบันไดโอ้ยแต่แล้วไป
โอ้โห เดี๋ยวดู โอ้โห อย่างไกลเลยเห็นไหม
ไป
ไปเดี๋ยวเดินไปกัน
ค่ะ
เนี่ยหลังจากเดินขึ้นมาก็ยังไม่จบนะฮะสะพาน
ค่ะ ตอนแรกประมาณ
ยังมีต่ออีก
20 กว่าขั้นเนาะ
ยังมีต่อกว่าจะถึงตึกตะเกียบแดงๆนู่นเห็นไหม
ทีนี้ก็ ใช่ อันต่อไปก็ไป
มา ฉงชิ่งอาร์ตมิวเซียมนะครับตึกตะเกียบของเรา นี่มันตอนเย็นละไม่ค่อยร้อนอากาศกำลังสบายๆน่าเดินเลย
ดอกไม้สวยจัง
เห็นไหมตึกตะเกียบเจอแล้ว
<laughs>
แต่ว่ามุมที่สวยๆไม่ใช่มุมนี้นะครับมุมที่สวยๆคือมุมนี้ มุมหลังต้นไม้นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันเห็นไหมว่า
อ๋อ
ตรงปลายของตึก ของตะเกียบอ่ะมีตัวหนังสือสลักอยู่ด้วย เห็นไหม
สลักว่าอะไรอ่ะ ตะเกียบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ อันนึงเนี่ยอันแปลว่าเขาสลักคำว่ากัว
ขวา
อีกอันนึงสลักคำว่าไทย
ไทย
เดี๋ยวสีแดงนี่จะเป็นคำว่ากัวสีดำคือไทยนะครับนะ ที่ส่วนปลายของตะเกียบนะครับที่เป็นอันสีแดงเนาะก็จะมีตัวหนังสือสลักภาษาจีนคำว่ากัวซึ่งแปลว่าประเทศชาตินะครับสื่อถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับส่วนปลายตะเกียบสีดำเนี่ยก็จะมีภาษาจีนเหมือนกันแต่ว่าสลักคำว่าไทย นะซึ่งหมายถึงความเงียบสงบและความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับจากข้างบนเมื่อตะกี้เราหาทางลงอยู่นานเหมือนกัน พอดีมีคุณป้าท่านหนึ่งก็เห็นเราเดินไปเดินมาอยู่เนาะเขาเลยบอกว่าเนี่ยต้องอ้อมลงมาทางนี้เห็นไหมโอ้โหดูลงมาบันไดแล้วก็เนี่ยครับ บันได แล้วก็บันได เรื่องยังไม่จบนะตรงที่น้องมีชี้นั่นก็บันไดนะครับมาที่นี่นะครับเข่าไม่ดี ต้องฟิตมาก่อนนะ ไม่งั้น สนุก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวลงให้ดูบันไดเห็นไหม เนี่ยบันได แล้วก็ บันไดอีกแล้วเห็นไหม บันไดกับบันได นะ คนที่นี่เขาเวลคัมคนไทยนะครับ
ใช่เมื่อกี้ พี่เขาก็บอกทางเนาะ ว่าต้องไปยังไงไปทางไหน
ตะกี้เจอป้าเขาเห็นเราเดินไปเดินมาอยู่แล้วป้าเขาบอกท่าทางจะหลงแล้วมึงมาถามว่า <laughs> เราอยากจะไปตึกตะเกียบหรือข้างล่างตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกเราฟังไม่รู้เรื่องนะแกก็บอกว่านี่แกก็พยายามพูดกับเรานะแล้วก็
นี่เดินอ้อมไปข้างหน้านี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ทางนู้นแล้วเขาก็พยายามพูดกับเราเนาะแล้วก็บอกเราว่า ให้เดินอ้อมไปทางข้างล่างอ้อมไปทางนู้นพอหลังจากตึกตะเกียบไปก็มีหงยาตงอีกนะสวยมากเลย <laughs> อยู่ข้างหน้า
อืม
ตุ้ยเมียนตุ้ยเมียนอยู่อย่างเงี้ยแล้วโอ้โห เวลคัมน่าดูนะครับนะ เดี๋ยวเราพาไปดูต่อนะครับ มาถึงข้างล่างแล้ว โอ้โห ตะเกียบยักษ์
<laughs>
ใหญ่มาก นะ
แต่มันเป็นตะเกียบที่เท่ากันหรือเปล่า หรือว่าหัวใหญ่กว่าหน่อย
ตะเกียบที่เท่ากันหรือเปล่าน่าจะเท่ากันหมดนะ แล้วนี่ฝั่งตรงข้ามยังมีนี่แมวเห็นไหม
โอ้ยน่ารักจังเลย
เดี๋ยวมาไปถ่ายตึกตะเกียบก่อน
เท่า <chuckles> <chuckles> อืม
นี่ก็แมวตรงนี้ก็จุดเช็คอินเหมือนกันนะ
อืม โหก็ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อ้าวตรงนี้เขามีสร้างอะไรมาปิดแล้ว ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ว่างๆเนาะนี้น่าจะมี exhibition ครับตอนนี้เราสองคนกำลังเดินบนสะพานเพื่อที่จะไปถ่ายรูปหงหยาโต้งนะถ่ายบนกลางสะพานเลยแต่คนเยอะน่าดูเลยตะกี้นี้โหเดินกันให้คึก
กว่าจะมาถึงตรงนี้ <chuckles>
ปัญหาที่นี่คืออะไรรู้ไหม หาทางไปไม่ถูกคนเยอะจนมองไม่เห็นทาง
แล้วมันก็ชั้นอะไรก็เยอะด้วย
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน ดูคนครับดูคน <laughs> ดูคนครับบนสะพาน ไหลไปกับไอ้นี่เลยเนี่ยไหลแล้วไม่เรียกว่าเดินแล้ว มันรอหงหยาต้องเปิดไฟนะครับ เราเดินไปจนถึงสุดของสะพานอีกด้านหนึ่งเพื่อถ่ายรูปหงหยาต้งจากอีกด้านของแม่น้ำนะครับ และขากลับเราลองเดินเก็บบรรยากาศด้านในของหงหยาต้งมาฝากกันด้วยนะครับ หลังจากนี้เราคงต้องขอปิดคลิปไปทานข้าวเย็น แล้วกลับไปนอนเอาแรงสำหรับวันพรุ่งนี้ เรามีนัด one day trip ไปที่หลุมฟ้า3สะพานสวรรค์กันครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ